ลังกาย
อ่ะตัวเล็กๆน่ะอ่านว่าอะไร
ถอยมาหน่อยถอยมาเลยคุณแม่ บางทีวัยรุ่นก็มองไม่
สร้างประวัติศาสตร์สำหรับจังหวัดสงขลาของเราเป็นอย่างมาก
ถูกต้องครับ
เพราะว่าปีที่ปีอ่ะครั้งก่อนครั้งที่หนึ่งที่เราจัดเนี่ย กล้องมุมสูงอ่านกันดีมากนะฮะ
ถูกต้องนะครับ
และบอกเลยนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยบริเวณด้านหน้าเวทีเราเต็มแล้วนะฮะ
ไม่
ได้ทำการประกาศผลไปนะครับแข่งกัน2รอบ
มาไปด้วยกันไปด้วยกันทั่วเมืองกรุงสักที ที่คงสุขีดีแน่ จะรีบเข้ากรุงมุ่งไปซื้อทองสั่งเสียเมียเสียตะวันส่อง
ครับผ่านกันไปครับ
จังหวัดสงขลาตั้งจิตยาวีระได้ให้นักกีฬาเราประมาณ 6 ทีมเช่นกัน ฉะนั้นผู้ร่วมกิจกรรมและก็ นักปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาการกีฬาแห่งประเทศไทย
ความสนุกสนานแล้วนะครับเป็นกิจกรรมที่ สุขภาพตำแหน่งที่พวกเราควรจะปรบมือให้กับท่านสุทิศก็คือประธานจัดหาทุน สนับสนุนกองทุนพัฒนากีฬาจังหวัดสงขลาชมรมหนึ่งนะครับที่สนองนโยบายของจังหวัดสงขลา เนื่องจากว่า เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการกีฬาแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวส่วนหนึ่ง และก็เป็นกิจกรรมกีฬาจังหวัดสงขลาท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ จากภาคใต้มาเนี่ยนะครับท่านสุทิศบอกแล้วว่าท่านก็
ได้ทำการมอบรางวัลให้กับทีมที่ สวยมากนะครับ ตอนนี้แยกไม่ออกว่าพังงาร่วมใจกับครูเล่เนี่ยทีมไหนเลยครับ ชุดคล้ายๆกันมากเลยครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านสุมิตรพิทักษ์ธรรมด้วย วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับท่านรอง
ผู้ชายฉันไม่น่าเปลี่ยนไป พอเปิดใจทีไร หัวใจหล่อบาดใจทั้งสองคนถ้าได้เป็นแฟนสักคนใจฉันคง ได้เป็นแฟนสักคนใจฉันคงละลายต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 าย ผู้ชาย ใจ ทำไมก็เดินจับมือกัน ก็หอมกันแล้วมองตากันแล้วก็หอมกันแล้วมองตากันแล้ว วันนี้เจอผู้ช แต่ก็แอบแปลกใจ ทำไมก็เดินจับมือกัน มองกันแล้วมองตากันแล้วไม่มีวี่แววจะสนใจฉัน
สักวันเศรษฐกิจเรื่องผลักดันสู่สวรรค์เมืองกีฬา ขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร ช้ำจนทนนั่งและนั่งขายยา